มาเบิ่งการรีเซ็ตรหัสผ่านเนาะ บางคนมันน่าจะบ่รู้เดี๋ยวสิมาสอนนะเนาะ รหัสผ่านเราใส่จั่งใดก็บ่ได้เนาะ ลืม ใส่บ่ผ่านเนาะ เอามาเบิ่งกันเลยเดี๋ยวสิกดให้เนาะ มันบ่ผ่าน อ่ะ เรามาเฮ็ดจั่งใด อ่ะก่อนอื่นก็ปิดเครื่องเนาะก่อนอื่นก็ปิดเครื่อง ก่อนอื่นปิดเครื่อง
อืม
ก่อนอื่นก็ปิดเครื่องไว้เนาะ
ตั้งแต่ วัน
ก่อนอื่นปิดเครื่องก่อนเนาะ ก่อนอื่นปิดเครื่อง พอปิดเครื่องแล้วเนาะ เราจะมากดเบิ่งกันเลยนะ ถ่ายไว้เด้อถ่าย ถ่ายนี่ อ่าเดี๋ยวเนาะเราจะมากด กดปุ่มเปิดแล้วก็ปุ่มเร่งเสียงแล้วก็ปุ่มกลางเนาะสามปุ่มพร้อมกันนะกดปุ่มเร่งเสียงก่อนแล้วก็กดปุ่มกลางเนาะ แล้วก็ power เลยเนาะกดปุ่ม power เลยนี่เนาะ กด กดเน้นไว้เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะพี่น้องปะปะได้บีบเนี่ย ประมาณนี้เนาะ มันสิขึ้นมาเนี่ยมันขึ้นมาแบบนี้เราก็ต้องบีบอีก อีกหนึ่งเนาะมันขึ้นมาแบบนี้ เนาะมันขึ้นมาเป็นรูปหางแบบนี้เนาะ ลักษณะแบบนี้ เนาะ เอาเลื่อนลงมา เลื่อนลงมาเลยเนาะ เลื่อนลงมา ปึ๊บ เลื่อนลงมาเลื่อนลงมาให้ คำว่า reset นี่เนาะ reset แล้วก็มากดปุ่มเปิดเนาะ กดปุ่มเปิดอีกทีหนึ่งเนาะ กดปุ่มเปิดแล้วก็เลื่อนลงมาอีก เลื่อนลงมาฮอดแถวยาวๆนี่เนาะแถวยาวสุดกว่าหมู่นี่เนาะตรงกลาง แล้วก็กดปุ่ม power ปิดเปิดอีกทีหนึ่งเนาะ แล้วก็มันจะ reboot reboot มาเนาะ มันจะมามัน แล้วก็กด now เลยเนาะนี่เนาะ กด now เลยเนาะ กด now reboot now reboot step อีหยังนี่ now เนาะประมาณนี้นะกด กดนี่เลยเนาะกด power เปิดเปิด power บวกเลยไอ้ power ปิดเปิดเลยเนาะ กด power ปิดเปิดเลย มันจะ reboot ขึ้นมาเนาะ พอมัน reboot ขึ้นมารอแป๊บหนึ่งเนาะ มันจะ reboot เครื่องขึ้นมา อันนี้คือค่อยเอาเครื่องที่ ລູກຄ້າ ລູກຄ້າເອົາມາເນາະ ລູกค้าเอามาให้ปลดล็อกให้ ให้ปลดล็อกให้เนาะ เพราะว่าเขาจำรหัสหน้าจอรหัสผ่านบ่ได้เนาะ รุ่นนี้เนาะ อ่ะ Samsung ปลดคล้ายๆกันเนาะ Samsung ปลดคล้ายๆกันส่วนหลายเนาะ ส่วนหลายปลดคล้ายๆกัน ถ้าผู้ใดบ่เข้าใจก็คอมเมนต์ใต้ใต้คลิปได้เนาะ เดี๋ยวสิเข้าไปตอบให้เนาะ ถามรีบูตมาเนาะ <coughs> อันนี้หลายคนถามมาเนาะ หลายคนถามมา ถามรีบูตขึ้นมาเลยเนาะ ถ้าแป๊บหนึ่งมันจะรีรันเข้ามาในเครื่องเลยเนาะ รุ่นนี้จะบ่บ่ติด Gmail เนาะ เดี๋ยวสิมาสอนคลิปถัดไปว่ามันติด Gmail กดจั่งใดเนาะ อันนี้บ่ติดเนาะ รุ่นนี้บ่ติด ติด Gmail รุ่นนี้รุ่น Samsung จี สามหกศูนย์ เนาะ บ่ติดเนาะ <coughs> เนาะ มาเบิ่งกันเลยเนาะ เดี๋ยวมัน เดี๋ยวแป๊บนึงเนาะ อันนี้บ่ได้ตัดต่อเลยเนาะ สดๆเลยเนาะ บ่ได้ตัดต่อ มันขึ้นมาเนาะ มันเป็นภาษาอันเดียว เดี๋ยวเราก็ติ๊กตัวนี้เนาะ ติ๊กตัวนี้ แล้วเราก็มาเลือกภาษาไทยบ่ ภาษาลาว ภาษาอังกฤษ หลายๆภาษาเนาะ เรามาเลือกภาษาไทยเนาะ อ่ะ ถัดไปเลยเนาะ บ่ใช้ Wi-Fi หรือว่าอยากใช้ก็แล้วแต่เนาะ เวลาอัตโนมัติเนาะ ถัดไป อ่ะ กดถัดไปเรื่อยๆ อ่ะ ก็ได้เนาะ ใช่ ข้าพเจ้าอ่าน คลิกตามนี้เนาะ ติ๊ก ติ๊กตามข้าพเจ้าเลยเนาะ อ่ะ บ่ฟ้าวใส่ก็ได้เนาะ บ่ฟ้าวใส่ก็ได้ ข้ามไปก่อนเนาะ อ่ะ ข้ามไปก่อน กดถัดไปเนาะ อันชื่อนี่แล้วแต่ผู้ใดสิใส่ก็ใส่ ผู้ใดบ่ใส่ก็แล้วแต่ บ่เป็นหยังเนาะ บ่ใส่ชื่อเลย เพราะว่าชื่อเขาใส่เครื่อง ข้ามไปเนาะ ข้ามไปเนาะ เสร็จสิ้นเนาะ อ่ะ จบเนาะ ส่ำนี้เนาะ จบส่ำนี้ ส่ำนี้จบเลยเนาะ เข้าเครื่องได้แล้วเนาะ เข้ามาเล่นในเครื่องได้แล้วเนาะ อ่ะ ขอขอบใจเนาะ